Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.
เมื่อวานนี้ผู้นำโลกสองคู่คุยกันโดยไม่ได้นัดหมายว่าจะคุยพร้อมกัน สีจิ้นผิงกับเซเลนสกี้คุยกันทางโทรศัพท์ ประธานาธิบดีโจไบเดนกับประธานาธิบดียูนซุกโยของเกาหลีใต้คุยกันที่วอชิงตัน เป็นเรื่องสงครามและสันติภาพ น่าสนใจนะครับว่าผู้นำสองคู่นี้เนี่ย ฝ่ายหนึ่งพูดถึงว่าสงครามมันเกิดแล้วที่ยูเครนจะหาทางสงบอย่างไร แต่อีกคู่หนึ่งคุยกันที่วอชิงตัน สงครามมันคุกรุ่นมาตลอดที่คาบสมุทรเกาหลี และก็เผื่อว่ามันปะทุขึ้นมาแรง จะทำอย่างไร พูดถึงนิวเคลียร์อย่างชัดเจน ฉะนั้นมันก็คือความไม่ปกติของโลก สีจิ้นผิงกับเซเลนสกี้โทรหากันก็เป็นข่าวดีเพราะว่า พูดถึงคำว่า หาทางออกทางการเมืองต่อวิกฤต ของยูเครน แต่ว่าถ้อยแถลงระหว่างประธานาธิบดีไบเดน กับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยุนซอกโยนั้น พูดถึงว่าจะมีการเสริม พลัง อาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีใต้โดยสหรัฐ จะมีการส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์และอาวุธอื่นๆมาประจำที่เกาหลีใต้ เป็นครั้งแรกใน 40 ปี เพื่อที่จะส่งสัญญาณไปให้เกาหลีเหนือว่า ถ้าหากเกาหลีเหนือคิดจะโจมตีเกาหลีใต้หรือสหรัฐอเมริกาด้วยนิวเคลียร์แล้วก็ แปลว่า ต้องการ ให้เห็นว่าตัวเองจะถึงจุดสิ้นสลาย เพราะนี่คือคำที่มาจากปากของประธานาธิบดีไบเดนในการแถลงข่าวเมื่อวานเลยครับ ไบเดนบอกเลยว่า ในกรณีที่เกาหลีเหนือโจมตีสหรัฐหรือพันธมิตรของสหรัฐหรือหุ้นส่วนของสหรัฐด้วยอาวุธนิวเคลียร์ จะเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ แล้วก็จะจบลงด้วยการสิ้นสุดของระบอบเกาหลีเหนือ นี่พูดง่ายๆชัดๆตีความแบบชาวบ้านก็คือถ้าเกาหลีเหนือโจมตีสหรัฐหรือเกาหลีใต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ สหรัฐจะไม่ลังเลที่จะตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ที่ แรงกว่า ที่จะ ทำให้เกาหลีเหนือนั้นหายไปจาก โลกใบนี้เลยทำนองนั้น แต่ว่าสิ่งที่ไบเดนพูดนั้นหมายถึง regime ระบอบเกาหลีเหนือ จะหายไป แต่ความหมายก็คือถ้าคุณถล่มด้วยอาวุธนิวเคลียร์มันไม่ใช่แค่ระบอบนะครับที่หายไป มันจะหายไปทั้ง ผืน ดินอากาศ และชีวิตของคนทั้งประเทศ ที่คิดต่อทันทีก็คือว่าถ้าหากยิงใส่เกาหลีเหนือเนี่ย คิดว่าเกาหลีใต้จะรอดหรือครับ เพราะว่า อยู่ติดกันขนาดนั้น แต่นี่แหละ เขาใช้คำว่า deterrent แปลว่าที่ ไบเดนกับยูนคุยกันเนี่ยต้องการที่จะสกัดกั้น แผนการใดๆที่เกาหลีเหนือ จะ คิดการใหญ่ที่จะถล่มโจมตีอเมริกาหรือเกาหลีใต้ แต่ถึงแม้ว่าจะเรียกว่าเป็นการเตือน มากกว่าหรือเตรียมการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสงครามมากกว่านั้น ผมก็เชื่อว่าปฏิกิริยาจากเปียงยางจะไม่เบา คิมจองอึนได้ประกาศมาตลอด ว่าภัยคุกคามต่อเขาเนี่ยคืออเมริกาและเกาหลีใต้ ซึ่งมาซ้อมรบอยู่ประจำ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าเกาหลีเหนือ จะไม่ลังเลเหมือนกันที่จะใช้อาวุธที่ร้ายแรงที่สุด ที่จะป้องกันตัวเองด้วยการถล่มโจมตีสหรัฐหรือพันธมิตรของสหรัฐ ดังนั้น การพบปะระหว่างผู้นำสหรัฐกับเกาหลีใต้เมื่อวาน จึงยกระดับของความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีอีกระดับหนึ่งทันที แต่กรณีของสีจิ้นผิงกับเซเลนสกี้นั้นน่าจะทำให้บรรยากาศแผ่วลงเบาลงนะครับ เพราะว่าสีจิ้นผิงบอกว่าจีนพร้อมจะทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการหรืออำนวยความสะดวก เพื่อนำไปสู่การเจรจา หาทางออกทางการเมืองต่อวิกฤตยูเครน สีจิ้นผิงยังไม่ใช้คำว่าสงคราม ยังใช้คำว่าวิกฤตยูเครนซึ่งฟังดูกลางๆและถึงวันนี้จีนก็ยังไม่เคยตำหนิติเตียนรัสเซียเรื่องส่งทหารเข้าไป ในยูเครน แต่ว่าเซเลนสกี้นั้นพอได้คุยกับสีจิ้นผิงก็บอกว่าคุยกันยาว และเป็นบทสนทนาที่มีความหมาย ปฏิกิริยาจากเซเลนสกี้นั้นเป็นทางบวกหมดเลยครับ แต่ผมก็เชื่อว่าเซเลนสกี้นั้นไม่ต้องการที่จะทำให้ สีจิ้นผิง มีความรู้สึกว่าเซเลนสกี้ไม่ชื่นชมความพยายามที่จะแสวงหาสันติภาพ สีจิ้นผิงบอกเลยครับว่าพร้อมที่จะส่งตัวแทนพิเศษของจีนที่จะมาจากฝ่ายกิจการยูโรเอเชียของจีน ไปที่ยูเครนและประเทศอื่นๆที่เป็นคู่กรณีของสงคราม เพื่อจะแสวงหาหนทางที่จะนำไปสู่การ แก้ไขวิกฤต ทางการเมือง และก็ยังพูดถึงว่า ถ้าเป็นไปได้ ก็จะพยายามให้มีการหยุดยิงโดยเร็ว แต่ว่า แน่นอนครับมันไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะว่าหลังจากสนทนากันทางโทรศัพท์กับสีจิ้นผิงแล้วเนี่ย เซเลนสกี้ก็ ออกข่าว แล้วก็มีแผนที่ของยูเครน ก่อนที่จะมีศึกสงคราม เป็นแผนที่ปี 1991 ตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลายใหม่ๆและยูเครนประกาศแยกตัว พรมแดนของยูเครน ยังเต็มรูปแบบ ก่อนที่รัสเซียบุกเข้ามาเมื่อ 9 ปีก่อนที่มายึด ดอนบัสทางตะวันออกและคาบสมุทรไครเมีย ความหมายก็คือว่า ได้พูดคุยกันว่า สิ่งที่ยูเครนอยากจะเห็นในการเจรจาก็คือ การเคารพในอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครน ซึ่งสีจิ้นผิง เคยประกาศนโยบายของจีนในภาพรวมเสมอ ว่าในหลักการแล้วจีนถือว่าต้องเคารพในอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนแปลว่าต้องไม่มีการรุกรานซึ่งกันและกัน ดังนั้นผมก็เชื่อว่าเซเลนสกี้จะใช้วิธีทางการทูตในการที่จะทำให้สีจิ้นผิงเห็นว่า เซเลนสกี้ก็ขอบคุณ ในบทบาทของจีนแต่ขณะเดียวกันเงื่อนไขถ้ามีการเจรจานั้น สีจิ้นผิงก็คงรู้แหละครับว่ามันไม่ง่าย เซเลนสกี้ก็ ยืนยันในหลักการว่าเจรจาใดๆ ต้องแปลว่าทหารรัสเซียต้องกลับไป สู่จุดเดิมของปี 1991 และผมก็เชื่อว่าสีจิ้นผิงก็รู้ว่าจุดยืนของปูตินนั้น ยืนอยู่คนละข้างกับเซเลนสกี้อย่างชัดเจน เพราะปูตินก็คงอธิบายกับสีจิ้นผิงแล้วล่ะครับ ว่าสิ่งที่รัสเซียทำในยูเครนนั้นคือการปกป้องผลประโยชน์และชีวิตของชาวรัสเซียหรือคนยูเครนที่เชื้อสายรัสเซียที่เรียกร้องให้รัสเซียเข้ามาปกป้องตัวเองจากสิ่งที่พวกเขา กล่าวหาว่าเป็นการข่มเหงรังแกพวกเขา ดังนั้นภารกิจหลักของสีจิ้นผิงคือทำอย่างไรทั้งสองฝ่ายจึงจะยอมถอยกันคนละก้าวซึ่งจะไม่ง่ายเลยครับแต่ว่าแน่นอน การโทรศัพท์พูดคุยกันเป็นครั้งแรกระหว่างสีจิ้นผิงกับเซเลนสกี้ตั้งแต่สงครามยูเครนเริ่มถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ อาจจะบอกว่าเป็นแสงสว่างเล็กๆปลายอุโมงค์แต่นั่นอย่างน้อยที่สุดก็คือแสงสว่าง ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าติดตามและน่าลุ้นครับว่าจะนำไปสู่อะไรที่จับต้องที่เป็นรูปธรรมได้บ้าง เมื่อวานนี้จับจ้องกันเลยครับ ที่วอชิงตัน ไบเดนกับยุนซอกโย พูดถึงวิกฤต คาบสมุทรเกาหลี โทรศัพท์ระหว่างปักกิ่งกับกรุงเคียฟ ดังเป็นครั้งแรกตั้งแต่สงครามเริ่มพูดกันถึงเรื่องสันติภาพ ฉะนั้นทั้งคำว่าสันติภาพสงครามเป็นหัวข้อใหญ่ที่ทั้งโลกต้องการเห็นว่ามันเกิดขึ้นจริงๆได้ นี่คือภาวะ ของ ความ ผิดปกติสลับซับซ้อน ในเวทีระหว่างประเทศที่ยังไงยังไงก็ยังเป็นภาพเบลอๆบางครั้งก็มีแสงวอบแวบมาบ้าง แต่ก็ยังหวังว่ามันจะเป็นแสงสว่างที่แท้จริงครับ
Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.